พระคาถาบูชาพระแม่คงคา พระคาถาบูชาพระแม่คงคานี้สำหรับคนที่อยากชำระล้างบาปแต่ไม่มีโอกาสเดินทางไปประกอบพิธียังแม่น้ำคงคา ก็สามารถทำพิธีบูชาได้โดยจะต้องกระทำการต่อรูปพระแม่คงคาหรือแม่น้ำสายใหญ่ด้วยการ สวดมนต์พระเวทและบูชาด้วย อารตีหรือถาดอารตีนั้นควรจะมีดอกไม้สีส้มหรือสีเหลือง และดอกบัวผลไม้รสหวานห้าอย่าง น้ำนมตะเกียงน้ำมันกำยานและขนมหวานเมื่อกล่าวคำ บูชา เรียบร้อยแล้วให้ลอยเครื่องบูชาบางส่วนไปกับสายน้ำเว้นตะเกียงกับกำยานเก็บเครื่องบูชาที่เหลือไว้รับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมอัคคีคงคานังวายโยอาโป ธรณีนะมะพะทะ ทุติยัมปิอัคคีคงคานังวายโยอาโปธรณีนะมะพะทะตติยัมปิอัคคีคงคานังวายโยอาโปธรณีนะมะพะทะ